สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ทีมงาน bidandbuy.co.th ก็จะมานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับระบบ Autobid นะครับ ระบบ Autobid เนี่ยก็คือระบบช่วยประมูลอัตโนมัติแทนเราตามค่าที่เราตั้งเอาไว้นะครับ โดยระบบจะทำงานเมื่อนับถอยหลังตั้งแต่ 10 จนถึง 3 วินาทีนะครับ แต่จะทำงานที่วินาทีที่เท่าไหร่นั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการสุ่มของระบบนะครับ สำหรับกรณีที่มีผู้ตั้งค่าพร้อมๆกันหลายคนนะครับ ระบบก็จะทำการเรียงลำดับให้โดยเริ่มจากผู้ที่เซตค่าก่อนนะครับ แล้วก็จะทำการประมูลเรียงลำดับไปเรื่อยๆนะครับ จนมีผู้ที่ใช้สิทธิ์ประมูลหมดไป ก็จะออกไปจากระบบ หรือเกินช่วงราคาที่ตั้งเอาไว้ ก็จะออกไปจากระบบ จนเหลือผู้ประมูลคนสุดท้าย ก็จะเป็นผู้ชนะการประมูลไปนะครับ คราวนี้เราจะมาดูวิธีการตั้งค่า Autobid กันนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องเลือกสินค้าที่เราต้องการทำการ Autobid ก่อนนะครับ ก็คลิกไปที่ตัวสินค้านะครับ แล้วมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็มีค่าให้คุณตั้งทั้งหมด 3 ค่า ค่าแรกก็คือราคาเริ่มต้น ราคาสิ้นสุด แล้วก็จำนวน bid สำหรับราคาเริ่มต้นเนี่ย คุณต้องตั้งให้สูงกว่า ราคาประมูลปัจจุบันนะครับ ตัวอย่างเช่น ราคาประมูลปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่3บาท25สตางค์ แต่ถ้าเราตั้ง 3 บาทเนี่ย เราทำการ book นะครับ ระบบก็จะไม่อนุมัติเห็นไหมครับ นะครับคราวนี้เราก็จะมาเปลี่ยนกันให้ตั้งค่าสูงกว่านะครับ เป็น3บาท50สตางค์นะครับทำการ book ระบบก็อนุมัตินะครับ และหากเราต้องการจะเช็ครายการ Autobid ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ก็ให้คลิกไปที่รายการ Autobid นะครับ เห็นไหมครับ รายการที่เราตั้งค่าไว้ก็จะขึ้นนะครับ สำหรับการตั้งค่า Autobid เนี่ย เราสามารถตั้งค่าได้มากกว่า 1 ช่วงราคานะครับ ตัวอย่างเช่นเราจะตั้งค่าอีกช่วงราคาหนึ่งนะครับ ก็กลับไปตั้งค่า นะครับ 20 บาทจนถึง 40 บาทนะครับทำการ book เป็นค่าที่ 2 แล้วก็มาเช็คที่รายการ Autobid นะครับ เห็นไหมครับ มี 2 รายการนะครับ มาเรื่องต่อมาคือเรื่องของการยกเลิกระบบ Autobid นะครับ เราสามารถยกเลิกระบบ Autobid ได้ทั้งในกรณีที่ ก่อนทำการประมูลนะครับ แล้วก็ในกรณีที่ กำลังทำการประมูลอยู่นะครับ สามารถยกเลิกระบบ Autobid ได้ โดยการคลิกที่เครื่องหมายกากบาทนะครับ คลิกที่บรรทัดไหน ช่วงราคานั้นก็จะถูกยกเลิกนะครับ ถ้าเราต้องการยกเลิกทั้งหมดต้องคลิกทุกช่วงราคาที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของการคืน bid นะครับ เราจะคืน bid ของระบบ Autobid ในกรณีไหนบ้าง กรณีแรกเลยก็คือ ปิดประมูลก่อนที่จะถึงช่วงราคาที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ระบบก็จะคืน bid ให้คุณอย่างโดยอัตโนมัตินะครับ ในกรณีที่ 2 ก็คือ คุณเป็นผู้ชนะการประมูลนะครับ แต่ว่าคุณยังใช้ bid ไม่หมดตามที่ตั้งเอาไว้ bid ที่คุณยังไม่ได้ใช้เนี่ยก็จะทำการคืนให้คุณโดยอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องของประโยชน์ของระบบ Autobid กันนะครับ ระบบนี้เป็นระบบที่มีประโยชน์มากสำหรับผู้ที่ทำการประมูลนะครับ อันแรกเลยก็คือช่วยให้คุณเนี่ยไม่พลาดโอกาสในการประมูลหากคุณมีธุระที่จะต้องทำนะครับ เพราะระบบนี้ จะ ทำการประมูลโดยอัตโนมัติ โดยไม่จำเป็นที่คุณจะต้องล็อกอินหรือเปิดอินเทอร์เน็ตหรือเปิดเว็บไซต์เรานะครับ ระบบก็ทำการประมูลตามค่าที่คุณตั้งเอาไว้นะครับ 2 ก็คือควบคุมราคาไม่ให้เกินราคาที่คุณตั้งใจเอาไว้นะครับ 3 ก็คือช่วยให้คุณเนี่ยมีเวลาที่จะวิเคราะห์การประมูลของคู่แข่งได้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย หากคุณพะวงอยู่กับการ single bid เนี่ยจะทำให้คุณไม่มีเวลาดูคู่แข่ง เพราะว่าจะเกิด ความเครียดในการประมูลด้วยนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยนะครับ ก็ขอฝากระบบ Autobid เอาไว้ ก็คิดว่าระบบนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสให้คุณเนี่ยเป็นผู้ชนะการประมูลได้นะครับ ก็หากใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับระบบ Autobid ก็สามารถสอบถามติดต่อเราได้นะครับ ตามช่องทางต่างๆของเว็บไซต์เรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่วางใจ bidandbuy.co.th นะครับ ขอบคุณมากครับ